ป้าจำจิ้ม
อืมโชกุนจะทำไอติม มาตรงนี้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ อืม เอาน้ำใส่ก่อน เอาน้ำใส่ก่อนลูกนี่เอาใส่เอาใส่มาตรงนี้ก่อน
ตอน
เดี๋ยวแม่เปิดให้
ตอนน้ำตาล
เดี๋ยวแม่เปิดให้แม่เปิดให้
เป็นคนไหน
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแม่เปิดให้ก่อน
จ้าจ้า
เอาเข้ามาตั้งข้างในเนี่ยเข้าไปตั้งข้างใน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
อืม เดี๋ยวค่อยเทใส่ลูก เอาอันนี้มันเปื้อนเดี๋ยวแม่ล้างให้ก่อน นั่งรอแป๊บนึง
เพื่อน
อ่าเปื้อน โอ้โห
โอ้
อืม อ้าว ทำไอติม
อ้าว
อืม ทำไอติมเลย
จำกินเล
เทน้ำใส่ลูก
ย
เทน้ำใส่ อืม จับดีๆ เดี๋ยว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 มันจะคว่ำมันจะคว่ำแม่ช่วยแม่ช่วย อึ๊บใส
ลืม่ ใจ
อ่า พอ
ปอ
ใส่อีกไหมใส่อีกไหม เดี๋ยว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 
ใจเย็นไหม
อืม ใส่อีก ใส่อีก เดี๋ยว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 แม่ช่วยแม่ช่วย
ตาด้วย
อืม เอา เอาไม้ไอติมใส่ เอาไม้ไอติมใส่สิ no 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 เอาใส่ที่ที่แม่ทำเสร็จแล้วเนี่ยลูก นี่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 คุณ โอ้ย
เฮ้ย
หกเลย
ต้องเลย
หกเลย หกเลย
จับไป
นี่ เอาปิดอย่างนี้ลูก ปิดอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าป้า
อืม เอาใส่ก่อน ใส่น้ำเขียว นี่ใส่น้ำเขียวนะ เดี๋ยวไม่ใช่ ทางนั้นมันไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตาตาตาย
no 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 ใส่ไหมใส่ไหมอืม
ตัวนู ตามไหม
นี่ปิดอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ อันนี้น้ำเขียวก็ต้องใส่สีเขียว สี อันนี้สี สี น้ำสีฟ้า อันนี้ใส่สีฟ้านี่ นี่ใส่ตรงนี้ เออ แล้วก็ไปใส่ช่องฟิต อืม ปิดสิลูก ปิดฝา ปิดฝา อันนี้ปิดฝาอย่างนี้ นี่ก็ปิดฝา อึ๊บ อืม โชกุนใส่ตรงนี้ลูก นี่ อ่า แล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใส่ช่องฟิตก่อน อ่ะบอก อ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวโชกุนไปแช่ ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ ไปแช่ตู้เย็นก่อน แล้วค่อยมากินให้มันแข็งก่อน โอเค